เลิกกันไป กีฬารักบี้เนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่ใหญ่กว่าฟุตบอล ถ้าน้องลองมาเล่นดูแล้วน้องจะรู้ครับ ครับผม
แล้วตอนนี้เรากลับมาที่รายงานข่าวนะครับ ซึ่งตะกี้นี้ผมตัดภาพไปการรายงานข่าวของสมุทรปราการ
ครับ
ทีมนี้เป็นทีมที่เล่นดีมากครับ
ครับ แล้วเราจะมาฟังความเห็นของนครปฐมนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
อืม มันมากครับ อันนี้ทางทีมนี้ก็สู้กันอย่างดีครับ
โง่เลยครับ
ผมขอดังนั้นผม ไปดูเจ้าที่ภาคสนามสุพรรณิดาแล้วนะครับ
เดี๋ยวค่อยไปดู
จาก ครับ จากนครปฐมครับ
ครับผม ก็ ผมขอทิ้งท้ายด้วยภาพการแข่งขันของ สมุทรปราการ
กับนครปฐมครับ
ครับผม
ขอให้ทุกคนดูอย่างสนุกนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ คุณอภิสิทธิ์และคุณนันทวัฒน์ตอนนี้ดิฉันอยู่สนามกีฬารักบี้ของโรงเรียนหนองไผ่นะคะ ดิฉันจะมาสัมภาษณ์นักกีฬารักบี้และการเล่นกีฬารักบี้เป็นอย่างไร แล้วกติกาจะต้องทำอย่างไร มีข้อห้ามอย่างไร นั้นดิฉันขออนุญาตไปสัมภาษณ์ผู้จัดการทั่วไป ของนักกีฬารักบี้และนักกีฬารักบี้ของจังหวัดนครปฐมค่ะ
อ๋อจะถามว่ากีฬารักบี้เล่นยังไงใช่ไหมกีฬารักบี้เนี่ยเล่นไม่ยากนะคะเล่นไม่ยาก การส่งลูกคือการรับลูกส่งลูกรักบี้เนี่ยนะครับคือการครอบครองลูกการส่งลูกก็คือการส่งลูกไปข้างๆหรือไปด้านหลังของฝ่ายตนเองแต่ไม่สามารถส่งลูกไปด้านหน้าได้ยกเว้นการเตะ นะครับกติกามันง่ายๆแค่นี้แล้วก็ฝ่ายที่ครอบครองลูกเนี่ยจะต้องเอาลูกเนี่ยจะเดินหรือจะวิ่งอะไรก็แล้วแต่หรือจะส่งให้เพื่อนร่วมทีมก็ได้ไปกด ในลูกในเขตประตูฝ่ายตรงข้ามถึงจะได้คะแนนแล้วก็ทีมใดที่ทำคะแนนได้มากที่สุดทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะ
ที่เวลาเล่นเนี่ย ทำไมเขาต้องตั้งเสาอะไรก็ไม่เคยเห็นด้วยค่ะเพราะว่าเล่นเวลาเล่นรักบี้เนี่ยเขาต้องโยนใช่ไหมคะต้องโยนให้ถึงนู่นเลยใช่ไหมคะ
รักบี้เนี่ยเขาเรียกส่งลูก รับลูกหรือส่งลูกนะครับ ถ้ารับลูกก็คือจากเพื่อนร่วมทีมส่งลูกก็คือส่งให้เพื่อนร่วมทีมนะครับไม่สามารถที่ส่งไปให้ฝ่ายตรงข้ามได้ยกเว้นว่าเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้น นะครับ
เอาแล้วกติกาที่ข้อห้ามมีไหมคะ
กติกาข้อห้ามมีก็คือว่าเวลาเราจะเห็นว่าเวลาการเข้าจับ เขาก็จะจับเฉพาะคนมีลูก คนไม่มีลูกจะจับคนมีลูกเท่านั้นไปจับคนอื่นไม่ได้คนที่ถือลูกอยู่เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์โดนจับคนที่ไม่ถือลูก นะครับฝ่ายตรงข้ามก็ต้องจับคนที่มีลูกก็คือป้องกันไม่ให้เขาไปวิ่งไปทำคะแนนเท่านั้นเอง
ที่เขาทำนี่เขาฝึกหรือว่าซ้อมอยู่
ที่เขาทำนี่ก็คือการคูลดาวน์ การคูลดาวน์ก็คือการที่ นะครับลดการบาดเจ็บคูลดาวน์คือการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ นะครับหลังจากการเล่นเนี่ยครับ
งั้นก็ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าชื่ออะไรเหรอคะ
ครับ ชื่อธีรพลชูควรครับ
มาจากจังหวัดไหนคะ
นครปฐมครับ
ไม่ทราบว่าเมื่อกี้พี่เล่นรักบี้เนี่ยรู้สึกยังไงอะคะ
ก็ รู้สึก สนุกสนุกดีครับเป็นแมตช์แรกที่ทีมนครปฐมใช้ ทีมชุดเต็มลง
แล้วกติกาการเล่นรักบี้นี่ต้องทำยังไงอะคะ
ก็คร่าวๆก็จะต้องส่งลูกไปข้างหลังครับ ห้ามส่งไปข้างหน้าแล้วก็จะต้องแท็กรวบล้มห้ามเล่นลูกประมาณนี้ครับคร่าว
แล้วกติกาข้อห้ามนี่ต้องมีไหมคะ
ๆข้อห้ามเหรอครับห้ามก็ห้ามแท็กเกินหน้าอกขึ้นไปครับเพราะมันอันตราย ให้จับข้างล่าง
เวลาวิ่งทำไมต้องต่อแถวเราต้องรับลูกอะไรด้วยเหรอคะ
อ๋อมันเป็นเหมือนกับว่าเป็น รูปแบบการเล่นมากกว่า ครับผม
ค่ะ ถ้านั้นก็ต้องขอบคุณพี่มากนะคะ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
ความน่ารักของเธอน้ำมันเด้งโดด ออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลหลายโยชน์พอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิงใจได้แม่นโคตรโคตรอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่ กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่า ตอนนี้ถึงตี 2เธอแฟนไม่มี ถ้าอยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไป แล้วนัดกันให้ดี แฟนเผลออีกทีจะรีบโทรมาให้จีบ ความโสดประมาณกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะ200โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเซ็งเด่นเจอตัวแม่เต็มเต็ม เจ็บอกซ้ายเลยลงมาตอมลูกมาก ถูกคนสวยมาโยนความหวังให้ยาก พอตี 2เวลาความโสดเธอก็หมดแล้ว อย่าคิดจะต่อเวลาให้ยาก อยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่ กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่า ตอนนี้ถึงตี 2เธอแฟนไม่มี ถ้าอยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไป แล้วนัดกันให้ดี แฟนเผลออีกทีจะรีบโทรมาให้จีบ ความโสดประมาณกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะ200โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเซ็งเดินเจอตัวแม่เต็มเต็ม
มีโปรโมชั่นดีๆ ความโสดแบบเนี้ยไม่มีมาปล่อยบ่อยไม่ได้มาเช็คเรตติ้งยืนยันจริงๆ
ทุกคืนอ่ะ
ไม่ได้มาอ่อยอยากขออีเมล
อ๋อเหรอ
WhatsApp ไลน์หรือ WeChat ขอร้อยให้ร้อยบอกเลยนะจุดนี้รีบจีบเลยพี่ความโสดหนูมีน้อย
เป็นพันแล้วมั้งเนี่ย
พูดเลยอย่าหยอดนะคะ เดี๋ยวยอม
ความโสดประมาณกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะ
น่ารักอ่ะ สวยอ่ะ
200 โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 
น่ากินป้า
ความโสดประมาณกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะ200 โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเซ็งเดินเจอตัวแม่เต็มเต็ม
ไลน์มานะ เฮ้ย 300โน่น รักทุกคน
โอ้คนหล่อเซ็ง
ดีดี
กลับบ้านฟังกลไหลย้อนดีกว่า
อย่าคิดมากดิ